สวัสดีครับ วันนี้ครูมวลชวนรีวิวนะครับผม มาอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับครูมวลชวนรีวิวจะมาชวนเพื่อนๆมาทำไดโอเล่นกันนะครับผม จากเศษวัสดุที่มี นะครับจากรอบๆตัวนี่แหละนะครับ ก็เผอิญมีโฟมที่เหลือนะครับจากการที่ <laughs> เขียนป้ายนะครับทำป้ายที่เป็นงานที่โรงเรียนนะครับก็มองว่า จะทิ้งอยู่แล้วนะครับก็เลยเอามา ทำไดโอเล่นซะเลยนะครับเสียดายนะครับแล้วก็คิดว่าแบบเนี่ย มันน่าจะทำอะไรได้ดีกว่าเราเอาไปทิ้งอ่ะนะครับ วัสดุก็จะมีนี่นะครับโฟมที่ จะทิ้งเนี่ยนะครับโฟมที่เหลือเศษโฟมแล้วก็มีแผ่นไม้ที่ เอาไว้ลองตัดลองอะไรพวกนี้นะที่เขาแบบตัดแล้วก็จะทิ้งไปแล้วนะครับก็เลยไปขอเข้ามา <laughs> นะครับแล้วนี่ สิ่งที่มีอยู่ที่โรงเรียนอยู่แล้วนะครับเป็นฟุตตี้นะครับเขาเรียกอะไรเป็นสีโป๊ะใช่ไหม นะครับเป็นสีขาวนะครับ เดี๋ยวเรามาทำไดโอเล่นกันนะครับดูซิว่าวัสดุแค่นี้จะมาทำอะไรได้บ้างนะครับผม เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผม อ้าวมานะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะเอาโฟมนะครับมาวางไว้เป็นจุดๆแบบนี้นะครับวางเอาไว้เป็นจุดๆแบบนี้แล้วก็ติดกาวนะเพื่อนๆนะแล้วก็ใช้ไอ้พุตตี้เนี่ยนะครับทานะครับทาให้มันเป็น texture ในลักษณะแบบนี้ที่เราอยากจะได้นะครับ นี่นะครับในลักษณะแบบนี้ เผอิญเมื่อกี้เนี่ยผมเผลอไปทาสีดำไปแล้วนะครับใจร้อนนะครับต้องขอโทษที นะครับเนี่ยทาให้เป็น texture ลักษณะแบบนี้คือนี่คือเป็นแท็กโฟมแบบนี้เลยนะแล้วก็หักบิ วางเอาเท่าที่เพื่อนๆอยากจะวางให้เป็นลักษณะแบบไหนนี่คือผมจะทำเป็นฐานแบบเป็นหิน นะครับเป็นหินเอาไว้ให้ลูกพี่สตองเกอร์เขาได้ยืนหล่อๆนะครับ ทาเสร็จแล้วก็เอาไปตาก เอาไปต่างจังหวัดเลยนะครับไปตาก แป๊บเดียวก็แห้งแล้วนะครับแล้วก็เอามาทาสีดำเอามาทาสีพื้นนะครับเป็นสีดำอย่างนี้ให้เป็นสี อะคริลิกนะครับถ้าเป็นสีโปสเตอร์สีโปสเตอร์ติดไหมก็ติดนะแต่ผมไม่แน่ใจว่า มันจะเวลาเราเอามือไปโดนเนี่ยสีมันจะหลุดแล้วมันจะลอกหรือเปล่านี่ผมไม่ชัวร์แต่สีที่ผมใช้คือเป็นสีอะคริลิกนะครับ สีดำทาเลยมาเดี๋ยวเราไปดูถึงว่าพอทาสีดำแล้วจะทำไงต่อเนาะ จากเมื่อตะกี้เพื่อนๆเห็นไหมว่าจะเป็นสีขาวใช่ไหมครับตอนนี้คุณวนทาสีดำหมดแล้ว นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆทาสีดำหมดแล้วเนี่ยให้เป็นลักษณะแบบนี้แต่มันจะมันย่องย่องเยิ้มๆเพราะผมเพิ่งทาเสร็จเมื่อตะกี้ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปต่างจังหวัดเดี๋ยวแล้วครับเอาไปตากนะครับผมเอาไปตากให้เรียบร้อยแห้งแล้วเราจะมาไดบัตรกันนะครับ วิธีขั้นตอนการทำแบบนี้ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของเพจก้ามาชินะครับเพราะว่าผมไปดูของเขามาแล้วก็ เอามาดัดแปลงเอาไปทำเป็นแนวทางของตัวเองนะครับผม ว่าเทคนิคขั้นตอนการทำยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่ก้าด้วยนะครับผมในตรงนี้เนาะ <laughs> ให้เครดิตกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปตากนะครับแล้วก็จะเอามาไดบัตรสีกันว่าเราจะได้หินในสีแบบไหนกันเนาะโอเค ไปกันเลย ต่อมานะครับเพื่อนๆก็ผสมสีเทาเข้มนะครับมาไดบัตในส่วนที่เป็นแสงนะครับแล้วก็ผสมสีเทาให้สว่างมากขึ้นนะครับไดบัตอีกรอบหนึ่งทับไปนะครับผม ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆจะเห็นว่าหลังจากที่เราโรยมันก็เป็นหญ้าเทียมที่เป็นสีน้ำตาลนะครับเนี่ยนะครับ โรยหญ้าเทียมที่เป็นสีน้ำตาลเสร็จแล้วนะครับโรยกาวให้เรียบร้อยเนี่ยนะครับ ผมนะครับจะใช้นี่ <laughs> ทีเด็ดครับด้วยความที่มองหาสิ่งของใกล้ตัวเนาะ เพื่อนๆคิดว่าเป็นอะไรอะ ไม้กวาดนะครับผม ไม้กวาดนะครับ ก็ตัดไม้กวาดมานะครับผมแล้วก็มาติดกาวนะครับเอามาติดกาวร้อนนะครับเนี่ย แล้วก็แตะก็อยู่นะครับแป๊บเดียวก็ติดเลยเห็นไหมจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยเห็นไหมครับ เป็นหญ้าเป็นเหมือนเราทำเหมือนกับเป็น หญ้าในหนังครับ นะครับหญ้าในหนังที่เป็นพวกหนังไรเดอร์มันจะมีฤดูกาลของเขาใช่ไหมที่มันจะเป็นแบบ แห้งๆฤดูใบไม้ผลิอะไรผมว่ามันสวยดีตัดกับหินนะครับสีสันสวยดีเนาะนี่ครับไดโอง่ายๆ เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าถ้าเราตั้งกับตัว fig เนี่ยที่ผม เป็น RAS เนี่ยจะเข้ากันไหมและจะสวยหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผมนี่เห็นไหมครับ ง่ายๆเองเพื่อนๆลองทำดูนะ นี่พอตั้งกับ fig แล้วเป็นไงครับเพื่อนๆเข้าไหม ผมว่าเข้านะครับเข้ากับไรเดอร์หลายๆตัวเลยนะครับอันนี้ผมลองตั้งกับ Stronger นะครับว่าเป็นยังไงบ้างกับฐาน ไดโอ <laughs> ที่ ทำง่ายๆจากสิ่งของใกล้ตัวนะครับที่มีอยู่เดี๋ยวผมขอหมุนให้เพื่อนดูนิดนึงนะครับ ผมไม่มีฐานหมุนเนาะ <laughs> ใช้เป็นมือหมุนเลยนะครับ ไม่เห็นว่าเป็นฉากไดโอง่ายๆนะครับจริงๆแบบนี้เราเอาไปถ่ายรูปกับแสงด้านนอกก็ได้นะ จัดดีๆวางตำแหน่งดีๆนะครับแล้วก็ถ่ายรูปก็จะได้มุมสวยๆได้เหมือนกันเห็นไหมครับ ปึ๊บนี่ Stronger เรานะครับเท่มาก กับฐานไดโอของผม อันนี้ผมไปตั้งตรงหน้าคอมผมเลยนะเนี่ยตรงที่ทำงาน <laughs> นะครับ เดี๋ยวลองดูเป็นตัวอื่นดูบ้างว่าจะเข้ากันไหมนะครับผม ทีนี้เรามาวางกับ V3 ดูนะครับ เป็นไงเพื่อนๆเข้าไหม ในส่วนตัวผมชอบนะครับผม โอเคเลยอ่ะนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ โอเคเลยอ่ะกับฐานไดโอง่ายๆโฟมใกล้ๆตัวสีที่ใกล้จะหมดโฟมที่จะทิ้งแล้วแผ่นไม้ที่เขาทิ้งไปแล้วด้วยซ้ำนะครับ เพียงแค่เรามีกาวนะครับกาวน้ำธรรมดานะครับกับกาวร้อน2อันนี้อยู่เลย นะครับผม กาวร้อนจากคลองถม20 บาท นะครับ เห็นไหมเพื่อนๆเราก็ได้ฐานไดโอสวยๆแล้วแล้วก็ การไดบัตรสี ง่ายๆนะครับผม นี่ เผื่อเพื่อนๆสนใจลองไปทำดูเนาะนะครับผม หรือจะเป็น1:12 SHF ก็ได้เห็นไหมเพื่อนๆ อันนี้ถ้าเป็น1:12 ก็ work ไปแบบหนึ่งนะครับ นี่แต่ก็จะใหญ่นิดนึง แต่กี้มันเป็น RAS ไงจะเป็น1:8 อันนี้เป็น1:12 นะครับ นี่เห็นไหมครับวางได้เหมือนกันเลย ถ้าเป็นของ SHF เนี่ยอาจจะเล่นได้หลายตัวอยู่สัก 2-3 ตัวก็ยืนในนี้ได้เหมือนกันเนาะ นะครับ นี่หล่อเลยหล่อเลย อามาจอน